สวัสดีจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในตัวเมืองKragerøนะจ๊ะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่หน้าร้อนค่อนข้างมีผู้คนเยอะพอสมควรจ้ะ ช่วงวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดธรรมดานะจ๊ะ ก็จะไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะจ๊ะ ถนนหนทางก็เงียบสงบมากจ้ะ ผู้คนก็พักผ่อนกันในวันหยุดเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศบริเวณรอบๆในตัวเมืองค่ะ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแถบหมู่บ้านของประชาชนที่อยู่ในรอบๆบริเวณแห่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆเกาะจ้ะ เป็นภูเขาเป็นเนินเขาจ้ะ ก็ว่างๆแล้วเนาะ มาขับรถรับลมชมวิวกันมาเดินออกกำลังกายกันจ้ะ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆชมบริเวณรอบๆเมืองไปในตัวจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศริมทะเลกันนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ บรรยากาศริมทะเลสวยงามมากเลยจ้ะ วันนี้ท้องฟ้าก็จะอึมครึมนิดหน่อยจ้ะ แต่บางทิศทางก็จะดูสวยงามจ้ะ ตรงนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นจ้ะ อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นสบายจ้ะ ช่วงนี้แดดยังยังคงไม่ออกนะจ๊ะ แดดจะออกช่วงบ่ายๆจ้ะ ตอนนี้ยังก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆไปก่อนนะคะ วันไหนแดดดีแถวนี้จะสวยมากเลยจ้ะ ก็มารับลมเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาเยี่ยมน้าของเพื่อนด้วยจ้ะ พอดีเขามีบ้านอยู่ริมทะเลตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สวยงามจ้ะ บรรยากาศบ้านที่อยู่ริมทะเลสวยงามมากๆเลยจ้ะ บรรยากาศดีมากจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะจ๊ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้ะ แถบนี้ก็ท้องฟ้าก็จะสดใสจ้ะ แต่ว่าอีกแถบหนึ่งก็จะย้อนแสงหน่อยก็จะดูอึมครึมนะจ๊ะ แต่ทัศนียภาพสวยงามมากเลยจ้ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมคลิปต่างๆที่ Ramida ได้มานำเสนอจ้า ขอบคุณทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกับมือใหม่หัดทำจ้า ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า